สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดีเช้าวันนี้หนาวๆนะคะ หนาวเดือนห้า เอ้ย หนาวเดือนเมษา วันนี้เรามาอัปเดต ดอกไม้นะคะ ขั้นตอนแรกดูบอนสีก่อนนะ ยังไม่ค่อยงามเลยนะคะ แต่ก็ดีขึ้น ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวเราไปดู คอส มอสคอส มอสคอส ดูมอสคอสนะคะ กำลังเขียวเลย พอดีให้ปุ๋ยเขาก็รู้สึกเขาโตขึ้น ยังก็อยู่ช่วงปีใหม่เลยนะคะ หนาวกว่าปีใหม่อีก เดี๋ยวเรามาดูมอสคอสกันนะคะ ยังไม่ออกดอกนะคะ ต้นสูง ให้ปุ๋ยนะคะ ให้ปุ๋ยเขาก็ต้นใหญ่อยู่ นี่นะคะ สำหรับฝั่งนู้นนะคะ น่าจะเป็นพันธุ์ไทย ฝั่งนี้เป็นพันธุ์ญี่ปุ่น หนาวมาก อากาศหนาวนะคะ วันที่สามเมษา ปีหกห้า นี่นะคะ แปลงมอส แปลงคอสมอส ไม่รู้ว่าเมษานี้จะออกทันไหมคะ ถ้าเขาออกทันนะคะ ลูกหลานมาพอดีเลย แปลงคอส คอส สมอส หรือเรียกไทยๆ ภาษาพื้นบ้านเรานะ กระดาวกระจายนะ แต่ว่า มีหลายสีนะคะ มีทูโทน มีสี บานเย็น ชมพู แต่สีขาวไม่แน่ ไม่แน่ใจว่ามีไหมคะ แต่เขาบอกว่าเขาว่าคะสีมาให้ อากาศก็เย็นนะคะ พระพุทธองค์พอบอกว่า มนุษย์ไม่มีศีล ฤดูกาลก็แปรปรวนนะคะ คงจะจริง ไม่ใช่คงจะจริงนะคะ จริงอย่างท่านว่า ถ้าพุทธ พุทธองค์ท่าน ท่านได้บัญญัติไว้แล้ว ก็คือต้องเป็นเรื่องจริงนะคะ แอดมินเชื่อ พระพุทธเจ้าสนิทใจเลยนะคะ คำไหนคำนั้น ต้องมั่นคง มีโอกาสได้ปลูกดอกไม้ งามนะคะ เพราะว่า เจ้าบูนะคะ เจ้าบูเสียชีวิต กัดกับงูเห่าเขาก็เลยเสีย พูดง่ายๆว่าตายนะคะ ทางโน้นก็เป็นดอกคูณ เดี๋ยวเรามาดูทางโน้นกันนะคะ ขุด คูณหรือว่ากาลพึก แบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ลงคลิปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องอิงดาวด้วยนะคะ แบตหมดแล้ว